สบายดีพี่น้องสบายดีทุกคนเด้อพี่น้องมื้อนี้ปลาปานมาจูบปลาน้องน้องกับเจ้าเนาะนี่แม่
น้องยะล่ะ
กินปลาน้องยะลาพี่น้อง
กำลังบก
น้ำกำลังบกเนาะตอนนี้เนาะมีเด็กๆมานำพี่น้องเจ้าอิง
เด็กเด็กเด็ก เด็กพี่น้อง แล้วอิงกับเก็บผมมันได้ป่ะ
ระวังปลาขะแยงปากเด้อแม่ยายเลี้ยงคุดกับปูพี่น้อง
กูกับปูก่อนพี่น้องเท่าก็ได้เลยไปเบิ่งผู้หามไปใจอันนี้เท่า
เออ
หอยยังเลยยังเลี้ยงเอาเท่าอ่ะสีไปละด้วยก็มีเด็กอืมตัวแม่
อ่าตัวแม่พี่น้องมันมัน
นะคะสบายดีเด้อพี่น้องนะ
เอามีเท่าน้ำเลยนี่สีเขียวเนี่ยแม่นเบิดล่ะ
แม่นเบิดเลย
กำลังบกกำลังบกพี่น้องตอนนี้โอ้เด็กๆเก็บปลาหน่อยถ่ายพี่น้องยังได้อยู่ปลาคอน่ะยังท่านได้ป่ะอันสิบ่เฮาสิมาขุดกับปูถ่าเนาะใส่แมงบ่ได้
เด็ก
มื้อนี้
อืมไงเลิกเติบแล้วกับปูพี่น้องอ่ะบ่ปานสิได้อยู่
ปูน้องอ่ะหูน้อยได้ป่ะเจ้าหูกบจัน
โคบอ่ะมันอยากเลิกแน่แต่ว่ามันถึงอันนี้มันข้าวเดียวดอกเอาหูนั่นเลยใครแน่กระปูก็มีแต่ตัวน้อยพี่น้องขนาดกบเขียนยังบ่มีนี่ปีนี้นะจะมันเป็นได้แต่เก่าน่ะกบนั่นพูดได้แท้
เรื่องอะไรพี่น้องเอ้ยตัวผู้บ่เฮ้ยตัวแม่พี่น้องนี่
แม่งาม
อืมอืม
<laughs>
อีหล่าได้ปลาเพียง
ไปไหน
จ้า จ้าปลาเพียงน้ำไหมน่ะ
รู้กัน
ปลาอีหล่าไปน่ะ
บอกข้าวของข้าวหาเอง
อ๋อหาเอง
ถ้าหาถอยไป
เออมีเลี้ยงคุยกับปูพี่นะมีตัวแม่ออกมา
ปูตัวแข็งน่ะแม่
ว่ามีตัวแม่นะ
แข็งแข็งหน่อยหน่อยน่ะแสบได้น่ะอิดอิด
เออ มันมัน
อิดอิดพี่น้อง
ไปได้
เดี๋ยวสบายดี เอฟ ซี แหละ
สบายดีนะลูกสบายดีสบายดีเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อเก็บปลาเก็บปู
นี่น้องทานอะน้ำบกยังอยู่ในหนึ่งพี่น้องเป็นตามีป่าอยู่บ่นี่
เอาไปก่อนเนี่ยมัน
อีหล่าระวังงูเด้อเห็นงู
ยุ่งยุ่งยุ่งจะพายุ่งหันบอกก่อน
เห็นพอกัน
ขึ้นมามันบอกจะก่อนหนึ่งตัวเลยแต่มันสิบ่ได้
เป็นตามีป่าใหญ่อยู่ไปเนี่ยพี่น้องยิงระวังมือเจ็บนะ
พี่พี่มาเก็บเอาทั้งพี่ลูก จับเอามันดิจับเอา
พี่น้องปลาคอจับมาจับมา
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้ป้านี่นี่
ใช่
ป้านี่เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยพี่น้องปลาคอหน่อย
อ่าตัวผู้ดีกับครับ
อะไรได้
เน่เน่เน่
เอา มาจับมาจับ
เสียเสีย
นั่นหายตัว
เอ้า
งุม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 ยี่เวลา
ปะคอ นี่นี่นี่
หายตัว
นี่
ใส่หางจ่าใส่เบิ่งเด้อ ตัวใหญ่เยอะ ปลาคอหน่อยพี่น้อง เปิดเบิ่งแล้วไอ้นี่น่ะ
เต็มเถิงโอ้ยมันกันว่าอยู่มันเขา
เปิดเบิ่งแล้ว เฮ้ย อาตีนเคลียร์เด้ออย่าปลามันหมดอ่ะ ยันปลามันอันนี้ต้มพี่น้องปลาซิวกำลังยังเงียบยังเงียบนั่น ทางปลาซิวปลากระเดือดดำเนาะ
เด็กกูโอ้
ปลาใหญ่เว้นเต็นว่าโตเลยพี่น้องอ่ะ
แล้วกูก็เอาแน่กูนะ
ใช่ ปลาใหญ่บ่เต็นยักโตเลยอ๋อ
เอาไรหมอก
มีบ่นี่นะ
ของเจ้าบ่ได้เก็บมาหน่อย
ได้
ไปได้กู
เป็นตาบ่อยากลงแฮงพี่น้อง มีแต่ปลาซิว
เด้ไปที่พ่อได้กินโยได้พักอยู่เก็บเอา เดี๋ยวอีนี่อย่าถอนนี้ ละไม่เฮ็ดมาเก็บเอาไปที่ตามเพื่อน อ่ะ
เวลาเกี่ยวกับปลาซิวน่ะ
เก็บเอาไปที่ลูกว่า
สอนไปใหญ่มาได้ดอกมันบ่มี
ฮะ
แดน
โอ้ยบุบะบุบะเลยป้านี่ป้าเรียกนะมันสิเห็นแล้วแหละบ่โดย
ไปเบิดเลย
มันไปหมดแหละ
ไปหน้า
เดินไปน้ำหนักเดินไปน้ำเสีย
อืม ผู้อิงอิงอิงผู้มันเต้นอยู่พุ่นน่ะเห็นบ่
เอ๊ะ เห็นบ่พูดมันเป็นแบบนี้
ข้างหลังน่ะ จับเอา
จับมา จับมาแล้วแม่ เอาให้มันกันเด้อมัน
สอนเอา ปลาใหญ่ปลาใหญ่
ง่ายทำได้
พุ่นพุ่นไปแถวนั้นน่ะ
ง่ายไปได้ฮะ
ปลาป่าว่าหรือปลาดุกอีกล่ะ
แต่ว่าปลาดุกประจักฟ้ามือเนี่ยละน่ะ
พุ่นแถวนั้น
ปลาดุกประจักฟ้ามือแล้ว
บ่ได้ดอกแห้งบัดน้ำบกพุ่น
เอ้ย ให้น้ำบกให้น้ำบก
เนี่ยขึ้น
เห็นแล้วปลาใหญ่พี่น้อง
แห้ง
น้ำบก
นี่ดิเอาหน่อยแม่เอาหน่อยแม่
อย่าพาให้มันบกไป
เฮ้ยปลาป่า
อ่าใส่ทางน้ำกูผีก็ได้พี่
ไปใส่ทางน้ำเล่าเพื่อน
อย่าจับ
โอ้ โหไหว
มึงแนมในเก็บอันในปลาซิวนะ
หาเห็นตัวเดียวนะพี่
เดี๋ยวปลาซิวเพื่อน
มาเก็บ
ปลาป่านะ
ชวีนะ
เห็นปลาปากตัวเดียว
อุ้ย
เด้เด้เด้
อุ้ยปลาขะแยงเนี่ย
ปลาขะแยงปลาขะแยง
ปลาขะแยงเนี่ย
ปลาแม่งขี้เต่าเด้อพี่น้องแม่งขี้เต่า ปลาขะแยงเด้อพี่น้องเด้อมันปักมือเนี่ยล่ะเมื่อกี้นี่ มาหามา เก็บมา ฮะ
เดี๋ยวนะเอาเนี่ยก่อน
เด้มีอยู่พี่น้องปลาซิวเลยเก็บเอา
เห็นไหมยังฟังเนี่ย
ลงไปเดี๋ยวแม่ไปเก็บเอาปลาซิวนะ
นี่พี่น้อง แม่เบิ่งแม่ฟังเนี่ยนะ
เดี๋ยวไปเตาเอาในเด้อใส่
พี่น้องอันตรายฟังเนี่ยนะก็ไม่อยากให้ตัวยิงลงพี่น้อง
เออ
ปัก
ฟัง
อืม อืมแม่แม่กระตา
นักเตาเอาเนี่ย
เอ๊ะ
เด้พี่น้องได้ลาแต่ ต้มน้องหน่อยแล้ว น้ำมันหลวดพี่น้องเอ้ยไป
นี่ว่านี่
เสียได้แบกโตแล้วปลาใหญ่น่ะ
ถิงได้ตาเอ้ยปลาขะแยงนะยะ
ปลาใหญ่ได้ยักโตแล้ว
วางเลิกแกงถิงก็ได้ แกงก็หุ่นแกงหายหุ่น
อันนี้หอยสละน่ะ
ปลาขะแยง บ่ เดี๋ยว
ก็ปากไปใช่ป่ะ
อ้าว นะเอาปากไม่ให้พ่อโตอยู่
ปลาปากบ่เห็นบ่
เห็นอยู่หัน
เนี่ยตัวเดียวในทางนี่แหละ
บ่เห็นอยู่หันเนี่ย
เอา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 ปลา
บ้าบ้า
ปลาปลา
เอาก็มือ พี่น้องขอสิว่าจับปากพี่ยามเจ็บเลย
เก็บอันนี้กุ้งนั่นปลาเลยเก็บในลูกกุ้ง
ฮะ
ยักหมดเอา
อืม
ป่าเพียงซื่อๆบ่เห็น
นี่นี่นี่
ตา
เออ
นี่นี่นี่
เอา เออป้าเพีย
ปะป่าปะบ่อ
เออ
ปะบ่อพี่น้อง
ได้หลายอยู่แล้วพี่น้องเลย เก็บเอาเด้อปลาซิว
ยังไปเสียประคอเลยทุกเพน
โอ้ยมาแล้วมันก็เห็นแล้วเนี่ยมันสิไปเสีย
เห็นปลาคอปลาเข
มันเลยสิดึงอันนี้ขึ้นเด้อฮะหาที่ยิงอยู่
แล้วลุกลุกไปเลยไปช้าอีกชั่วโมง
อ่ะ เด้ฮะเก็บอันในกุ้งนะ เด้กุ้งนะป้าเก็บมัน
มันหมักหมดนะ
ปลาคอหายตัว
ไปคอ
ปลาตองเนี่ย
เสีย
อายุ
เออได้ปลาต่อ สองตัวเนาะพี่น้อง
เลิก
สองตัวพ่อหลานเนาะเนี่ยล่ะ
นี่นะ อืมปลาตอง โอ้ ต้องสิดึงอันนี้ขึ้นนะ
ยังไง
เก็บอันในซิวลูก
อืมไปที่ก็ได้
พี่อิงเก็บเอาไปซิวนั่นล่ะ
มันหลายกระดกทั้งเนนี่
เก็บเอาซิวน่ะลูก
คือบ่ได้มัน เนหลายกระดก
แต่นี่ยุ่ง
ปล่อย
นี่แถวนี่แหละ
ล่ะเก็บอยู่เทิงล่ะบ่ลงมา
บ่ลงมา
แล้วเอาไปทิ้ง
เออ
ทิ้งใกล้ๆทิ้งทิ้งเทิง
เก็บแล้วบัดนี้นะ
ฮะ
อีนางก็ยังเลือดออกอันนี้ถึงไปนั่งอยู่
เออซ่า
หาค่าบ่จ้าหนู
เทิง นั่งหายอยู่หุ่นบ่จ้า
มาพี่น้องมาปั่นสิเอาปลาคอใหญ่เนาะ
เสียก็ค่อย
เห็นดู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 ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
เอาเลยเอาเลย
สวิงได้
เออเออเสีย
ได้บ่
เสียเด้เด้เอาหน่อยแม่
อุ้ยอุ้ย ปลาดุกปลาดุก
ได้แล้ว โอ้ถามนะ
เร็วเร็วเร็ว
ตัวเจ้าของเองเลย
บ่ให้เหยียบเลี้ยงมัน
เด้เด้เด้
จ้า
เดี๋ยวไม่ร้ายบ่ทันมันก็ได้
บ่ทันมัน กวนเอาปลากระแยงขึ้นก่อน
ไม่อยู่นี่นี่
ปลากระแยงปลาตีนเจ็บ
เอาไปเสีย
เก็บ
เฮา
ไว้เลย
เด้อป้าเอ้ย
เหยียบมันน่ะมันเจ็บเนาะ
เก็บป้าเด้อลูกเอ้ย
ย้อนยิงๆว่ะ
เหยียบต้องเหยียบ อืม
เปลี่ยนไปไงมาหันนี่นะ
เดาเดาเดา
นี่นี่แค่นี้วะ
เดาคนแบบดึกดึกเลย
กวนมัน
นี่
งมแล้วก็บีบน้ำแล้วมันถึงเห็นน่ะ
นี่หนีก็มีเลยมันอยู่เลี้ยง มันอยู่บนเตา โอ้ยว่าเป็นตัวหัวแล้วกูอ่ะ
อะไรเพิ่งขืนยังหันมา ปลาดุกนะ
เดี๋ยวตัวนี้น่ะเอาแน่ปลากระแยง
เอามาปลาขอใหญ่กู
นี่
น่ะ
ปลาขอใหญ่กูทุก
เสียใหญ่แท้แท้นะ ถึงคือว่าใหญ่กระดักกระโดดแท้
โอเค
แน่ปักแล้วบ่ยุ่ง นะ
ฮะ
จักแล้วบ่
จักว่าบักเตเจ้าหนีป้ามือ
นี่ แน่
ปลาดุก
อ่าพี่น้อง
เอาฮะ
นี่กะ
ปลาดุกใหญ่น่ะ
อาตัวนี้บ่จักอู้อีอุ่ยวะ
เออ
ตัวนี้เหรอปะ
อ่
เออปลา
ตัวนี้นะที่
า
ดุอีอุ่ย
กันจับหัวมัน
ตัวใหญ่พี่น้องนี่
ปักไฟล่ะ
ว้าเพิ่นได้ตัวใหญ่เด้อของยาล่ะอ่ะให้เพิ่น
เออ
แน่ ตัวนี้ที่กันจับหัวมัน
โอ้ย
จับบ่ได้จับ
ใส่ปลาคอบ่จับเอาจับเอา
เห็นจะสนุกอยากจับ
เห็นเลย
ปลาขะแยงเว้ย
เดี๋ยว
ใกล้ใกล้
สอนขึ้นเลยแค่นี้สอนขึ้น
ใกล้
ใส่ปลากระแยงน่ะสอนเอาสอนเอา
เอาละบ่เจ้า
เออ อุ้ยพี่น้อง
นั่น ผู้หยานบ่ ยอมไหล ไอ้เหี้ยปะโคหานี่ไว้เถอะ โอ้ย นี่
ค่ะ
นี่ ปลาขะแยงหอมตายเลย เอาคืนข้ามกูดึกขึ้น ทิ้งไปเด้อทุกคนทิ้งไป แหละขายังไง
ดึกถิ่มนะ
เออปลาขาวเออ
เขาจะบ่เอาเขาจะบ่อยากมันปากมือสี่หาคนแหละพี่น้องปลากระแยงนะ ครับยังน้อยหนึ่งซาเอา
พี่น้องมันสิขึ้นน้ำล้างหูป่า
ขึ้นมาแล้ว
ยังไหนปลาตองนะข้างนั้น
นี่แหละปลาตองอ่ะ ปลา
เด็กๆซาเด็กๆซา
จักป่าเนี่ยแหละกูเหลือยาก
เห็นบ่
รวยรวยมากทั้งหนีไปแค่
พี่พี่พี่ทั้งพี่น่ะ เออ
เลยอยู่
ได้ป่ะ
โอ้ยบ่มีบ่
ปลาขะแยงระวังเด้อ
พี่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 ให้ตีน่ะให้ตีน่ะ ถ้าพี่น้องได้แล้วปลาดุกตัวที่สองมาเนี่ย
เด้ตัวนี้ก็เด้
เออ ตัวที่สาม
โอ้ปลาดุกมีตัวใหญ่เนาะ
นี่
ปลาดุกเลี้ยงบ่
ธรรมศาสตร์
ปลาดุกธรรมชาติพี่น้อง
กินกับลังตีนกูตกลุกๆนะ โอ้ยปวดมือ
ปลาย่านปลาหมุนเหรอปลาอันนี้ปลาปลาดุก
นี่อยู่ปลาดุก
นี่เห็นยังปลาตีนกันน่ะ
เบื่อเบื่อไม่เออเห็นแหละ
นี่ ปลาใหญ่ป่ะ โอ้ไปใส่น้ำลาวเหรอ
อุ้ย
เอาไปใส่สักฝั่งเหรอ
เอาไปหน้าป้านั่นอันนั้นบักเลยเออ
เนี่ย
ปลาโคน่ะ
ที่โตได้หนีแล้วกูหาม
นี่ปลาดุกปลา
มาดูอีกแล้ว
เออ
ตัวที่สี่ป่ะเนี่ย
เออ ตีโตเนาะ
สี่ตัวเลยโอ้มีตัวใหญ่ๆพี่เนาะ เน่เน่เน่
ตัวซัมเดีย
มีตัวพี่ๆเนาะ ปลาดุกนะ
จะตัวเหลือง
อืม มีตัวเหลืองๆไอ้หอยเนี่ย
ว้าย
อืม
เออมีปลาดุกอยู่เนาะนึกว่ามันบ่มี
เปิดเปิดออกดีๆมันมีอยู่
นั่นแหละ
ปลาดุกแล้วลุจับเบิ่งมันมือ มันมีอยู่
อันนี้เลยจับเอา
มัน
บ่ต้องผ้าได้ป้าเลยยังสีฟ้ามันอยู่
เออ ยกมือเอียก
บัดเขามาขอนอ่ะบ่ว่าได้หลาย
ประคอป่ะ
อืม
ประคอป่ะ
เฮ้ย
ประคอฤดู
ป้ามันทันละขึ้น
ยี่พี่ยี่พี่
อันนี้ของเฮาลงเสียเลย
จับมัน
เป็นว่า
จับมันหน่อยที่ตรงไหนยี่พี่ยี่พี่ นี่
เอ๊ะไม่มี
ประคอ
ที่อยู่กับงูมือเดียว
ไปเมื่อแล้วบ่
<laughs> มันเพียงสิได้ปลา
โยม
ประคอแล้วเหยียบมันนะ
มันไปเมื่อแล้วบ่ปลาขะแยง
อืม
นี่
โอ้ยจับตีนว่ะ
เห็นเยอะ
บ่
เก็บเอาไปเที่ยวก็มี
มันหายตัว
เอาไปต้อยแถว
อู้จับแล้วเมื่อกี้บ่ได้
นี่พี่น้อง สรุปผลงานน้องนี่ ได้น้อยหนึ่งปลามันออกเบิดหรอสักป่อง ที่จะปล่อยยักษ์ทองปลา
น้ำลวดน้ำลวด
โอ้ยปล่อยบ่ยังแกงเอาไปเบิด
ปล่อยทั้งหนึ่ง อืม น้ำมันหลวดแกงพี่น้อง น้ำหวยมันหลวดเข้ามามันไปเบิดละปลา
เอาแต่เฮใส่หม้อมันสิย่างยางกินบ่แหละ